อย่าหาเฮ็ด แซ่บ แซ่บอีหลี ผู้ใดอยากเฮ็ดบอกเลยเด้อ ไปหาซื้อกินซะ มันแซ่บ
วันนี้นำเสนอตีนไก่ขลุกขลิกสมุนไพร ได้ตีนไก่งามๆ มาแล้ว เอาไปล้างเกลือออกให้ดีๆ ตัดเล็บออกให้นางนำ ต้มน้ำใส่เกลือ ข่า ตะไคร้ ตีนไก่ ถิ่มซ้อนลงไปนำสองบ่วง มันจั่งสิฮ้อนเร็ว นั่นว่าแล้ว เว้าบ่ทันได้ขาดคำ ตีนไก่กะเปื่อย ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นไว้ ต่อไปเข้าสู่กระบวนการเลาะกระดูก โอ้ย จั่วสิได้กินเนาะ คือบ่จับดูดหลุดปลืดหลุดปลืดโลดค่ะ โอ้ย ข้อยก็อยากเฮ็ดจั่งซั้นอยู่ล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่ลาวอยากกินนำ พ่อใหญ่ลาวบ่กินตีนไก่ ลาวแทะดูกยาก ข้อยก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ กรีดหลังตีนแล้วก็เลาะกระดูกออกซั้นตั๊ว ง่ายๆ หนึ่ง อย่าจ่มหลาย จ้า ง่ายอีหลีล่ะ กรีดจนท้อ เลาะจนนิ้วล็อกไปแล้วข้อย นี่ไง ในที่สุดก็ได้แล้วหนึ่งตีน เปิดประสบการณ์เฮ็ดเทื่อแรก คิดว่าสิบ่เฮ็ดกินอีกดอก ผันชีวา เสร็จแล้วพอได้อยู่เด้อล่ะ ตั้งกระทะให้ร้อน ข่า ตะไคร้ ใบบักหูด พริก หอม กระเทียม เอาลงไปตำ ผัดให้หอมจนจามฮัดชิวฮัดชิวพุ้นล่ะ จั่งเอาตีนไก่ลงไป ตีนไก่สลดหรือยัง จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอย ชูรส น้ำตาล เหยาะน้ำเปล่านิดนึงจะได้ขลุกขลิก โคเรไปโคเรมา โคเรมาโคเรไป แล้วก็ชิมเบิ่ง จวดแล้ว และนี่ก็คือหอมเปรย์
เพีย มื้อนี้ได้เมนูตีนไก่ขลุกขลิกสมุนไพรจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน มื้อนี้บ่กินข้าว ให้พ่อใหญ่กับลูกชายกิน มื้อนี้ได้กับแกล้ม กินเป็นกับแกล้มพอ บ่ได้โดบโดนแล้ว ลูกชายไข้หลายมื้อหลาย มา ล้างคอก่อน โอ้ย จะว่าสิได้กินเมนูนี้ กระดูกก็เอาออกไปแล้วนะจ๊ะ อย่าว่าเด้อ มันต้องเลิศแน่นอนเลย กินกับข้าวก็ได้ กินเป็นกับแกล้มก็ดี มา มาซิมกันเลย ขอกินเอาก็แบบ อยากได้ข้าวเด้อ คือสิแซ่บอ่ะ กินกับข้าวแซ่บคักเลย อ๋อ เลิศ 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 เลิศอีหลี รสชาติจะออกเค็มหวานนิดๆ จัดจ้านเผ็ด มันแซ่บแต่ว่ายากเอากระดูกออก <laughs> แต่พ่อใหญ่อยากกินเขาก็เฮ็ดให้กินดอก แต่ว่าแซ่บ แซ่บแฮง เราบ่เคยกิน สงสัยสิได้เฮ็ดอีกเทื่อ แต่ว่าคันสิให้ข้อยเฮ็ดกินผู้เดียว ข้อยบ่เฮ็ด ข้อยเมื่อย แกะกระดูกออกนี่เมื่อยคัก